ภาพตลาดอย่างที่บอกนะครับวันนี้น่าจะเป็น Asian Rally นะครับแล้วไทย
อืม
อืม
น่าจะตามเพื่อนๆขึ้นไปได้ด้วยนะครับก็เมื่อวานนี้ระหว่างที่เอเชียเปิดกระแสไปทางคุณทรัมป์เพราะฉะนั้นเอเชียก็ลดช่วงบวกลงมา
ครับ อืม
แต่พอค่ำคืนคุณไบเดนกระแสไปทางคุณไบเดน
อืม
ครับ
นะครับเอเชียจะรับข่าวบวกในวันนี้นะครับเอเชียเช้านี้
อืม เอเชียดันรี่คุณก่อค
ใช่
อืม
ุณก่อใช้คำว่าดันรี่นี่กะว่าบวกเท่าไหร่ฮะสี่สิบจุดหรือเปล่า
Asian Rally
อ่า
โอ้ ตลาดหุ้นไทยนี่ขอขอวันละสิบก็ดีใจแล้วฮะเดี๋ยวนี้
แซวเล่นนะ
เออ
ขอวันละสิบดีใจแล้วฮะ
คือของคนอื่นเขาว่าแรลลี่เนี่ยก็คือบวก สองเปอร์เซ็นต์แต่
อ่าอ่า
อ่า
ของไทยแรลลี่ไทยเนี่ยจะสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งครึ่ง
ก็เป็น
ก็ยิ้มแล้ว
อืม
แรลลี่แบบไทยๆใช่ไหม
ใช่แรลลี่แบบไทยๆนะฮะแต่ว่าวันนี้
ใช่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 
แต่พลังงานมานะคุณก่อ
ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยของตลาดเนี่ยเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะ
อ่า
อืม
ท่านขึ้นไปก็โอเคครับเอาเอาใจช่วย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าแล้วกัน
ครับก็น่าจะได้เห็นแบบหนึ่งสองสามศูนย์ หนึ่งสองสามห้าวันนี้
อืม
อืม
นะครับ
นะก็มีลุ้นนะวันนี้น่าจะขยับขึ้นไปได้
ใช่มีลุ้นครับมีลุ้น ครับ
นะส่วนหุ้นแนะนำเนี่ยวันนี้เราเลือกก็คงต้องกลับมาในธีมของ
ครับ
Green Energy เพราะคุณไบเดนนี่
ฮะ
มีโอกาสสูงที่จะได้เป็นประธานาธิบดีท่านที่ สี่สิบหก
ครับ
ใช่ไหมของสหรัฐ
ฮะ
ครับ
ฮะ
นะฮะแนะนำเก็งกำไร จี พี เอส ซีนะฮะหรือถ้าคนที่ชอบหุ้นแบบ
ครับ
trading หน่อยก็อาจจะดูอี
อืม
เอ ประกอบก็ได้
ครับ
อืม
ให้ไว้สองทางเลือกแล้วกันสำหรับตัวของ Green Energy
ครับ
ครับ
นะฮะส่วนแนวโน้มกำไรไตรมาสสามของ จี พี เอส ซี เนี่ย
อืม
ครับ
จะรายงานคืนนี้
ครับ
เย็นนี้เย็นนี้อ่าตลาดคาดการกำไรไว้สัก
อืม
หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย
อืม
ก็ถือว่าโตเยอะ year on year
อืม
ครับ
แล้วถ้าออกมาดีกว่าคาดเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวช่วยหนุนราคาหุ้นได้ต่อเนื่อง
ใช่
ครับ
นะครับ
ครับผม
ตัวที่สองยังแนะนำต่อเนื่องสำหรับตัว ซี พี ออล
อ่าสะสมไป
ซีพีออล เนี่ยสะท้อนให้เห็นแล้วว่าราคาหุ้นเมื่อวานเนี่ยมันส่งสัญญาณเชิงบวกแล้วแม้ว่า
อืม
ฮะ
เมื่อวานตลาดนี่จะเหมือนกับ พลิกไปพลิกมาตามผลการเลือกตั้งแต่
ครับ
ซี พี ออล ก็ยังเขียวได้
อืม ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้คนคงรออย่างเดียวแล้วว่าหลังจาก ทราบผลการประชุมของกขคเนี่ย
อืม
อืม
คือ จะมีการประกาศแบบ Official เมื่อไหร่
ครับ
เพราะว่าเท่าที่เราถามทาง ซี พี ออล ไปเนี่ยเขาบอกว่าให้รอก่อน
อืม
อืม
เพราะว่าเขายังไม่ได้รับผลอย่างเป็นทางการซึ่งถ้าได้รับผลอย่างเป็นทางการแล้วก็น่าจะมีการประกาศ
ครับ
ครับ
ตัวนี้ออกมาซึ่งสิ่งสิ่งที่คนจะรอดูต่อคือโครงสร้างการเงินว่า
อืม ครับ
ครับ
มันจะ ออกมาในลักษณะไหน
การจัดหาเงินทุนเนี่ยนะฮะ
ใช่คือถ้าสุดท้ายแล้ว
อืม
อืม
ไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุน
ครับ
ซี พี ออล จะขึ้นไปได้เร็ว
อืม อืม
แต่ถ้าถ้ามอง worst case แล้วว่า downside อยู่ตรงไหน
ครับ
สมมติ worst case ถ้ามีการเพิ่มทุน
อืม
บางส่วน
อืม
คิดว่ามันคงไม่ลงเยอะแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วหลังเพิ่มทุนเสร็จเนี่ยมันก็จะฟื้นกลับขึ้นไป
ครับ
อืม
ยกตัวอย่างเห็นภาพง่ายๆเช่นตัวบี
ครับ
ซี พี จี
อื
ที่เราแนะนำในช่วงต้นสัปดาห์ตอนนั้น
มครับผมครับ
สิบเอ็ดจุดห้า
อืม
ครับ
ราคาเท่ากับราคา พี พี ราคา อาร์ โอ ใช่ไหมที่จัดสรรไปแล้ว
อืม
แล้วเราบอกว่าสัปดาห์นี้จ่ายเงินเพิ่มทุนถึงวันจันทร์หน้า
อืม
ราคาหุ้นควรจะต้องขึ้น
อืม
เพราะว่าหลังจากเพิ่มทุนเสร็จมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมาเป็นประเด็นรบกวนจิตใจละ
ครับ
อืม
ต่อไปนี้เงินที่ได้จากการเพิ่มทุนเนี่ยก็จะไปซื้อโครงการใหม่เข้ามาเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
มันมีแต่
อืม
ข่าวบวกจะรออยู่เพราะฉะนั้นซี
อืม
พี ออล อยากจะให้มองในลักษณะเดียวกัน
อืม
นะฮะคือถ้าในกรณีสมมติถ้าดันออกมามีเพิ่มทุน
ครับ
ก็ไม่ได้มองว่าเป็นจุดที่จะขายแล้ว
อืม
เป็นจุดที่จะซื้อเพิ่มด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นยังแนะนำต่อสำหรับตัว
อืม
ซี พี โอ
ครับ
ครับ
สะสม
ครับ
นะฮะ ต่อส่วนตัวถัดไป
ครับ
รับเหมาเออวันนี้เรามาตีแบบง่ายๆนะ
อืม อืม
Green Energy
อ่า คุณไบเดน
ครับ
Value Pay นะครับคุณไบเดนมา
อ่า ครับ
ครับ
ซี เค ธีมรับเหมาก่อสร้างเพราะว่าภาพการเมืองในประเทศคลายตัว
อืม อืม ครับ
รับเหมาก่อสร้างยังชอบหมดทั้ง ซี เค Stec แล้วก็
อืม
Unique วันนี้ฉันเรียกถูกนะฉันเรียก Stec แล้วนะ
อืม
ซี เค Stec Unique
อ่า ครับ
แต่ตัวนี้ให้น้ำหนักมากหน่อยจะเป็น ซี เค
ครับ
เพราะว่า ซี เค เนี่ยงบไตรมาสสามน่าจะเด่นที่สุดในกลุ่ม
ครับ
คือโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะมีประเด็นหนุนรออยู่เรื่องการยื่นซองใช่ไหมคุณอ้วน
ใช่
รถไฟฟ้าสายสีส้ม
สายสีส้มครับ
วันที่เท่าไหร่นะฮะ
ก็ยังยืนกำหนดการเดิมคือวันที่ เก้า พฤศจิกายน
เก้าพฤศจิกายนซึ่งก็
ครับ
ก็ใช้เกณฑ์เดิมนะครับ
คือวันไหนฮะอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
วันจันทร์หน้าวันจันทร์หน้า
นะฮะ
ครับผม
อ่าก็เก็งกำไร ซี เค นะครับแล้ววันนี้นอกจากนั้นเนี่ยถ้า
ใช่
ซี เค พี ขึ้น
อืม
อืม
ซีเค ก็ได้อานิสงส์นะ
อ่า ใช่ ซี เค พี อาจจะฟื้นนะ
เพราะซี เค พี นี่เป็น Green Energy ไงอ่าซึ่งถ้าดูกราฟเนี่ยสองวันก่อนหน้าที่เก็งคุณไบเดนจะมาดูขึ้นส้องแท่งเขียวพอเมื่อวานคุณทรัมป์กลับมานำ
อ่า เมื่อวาน โอ อ่า
ครับ
ซีเค พี ก็พักหน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีโอกาสที่ ซี เค พี จะจะเร่งตัวกลับขึ้นไปได้
ฟื้นกลับขึ้นมา ครับ
นะฮะ
ส่วนทางเทคนิค
อืม คุณที่
ครับ
อ่า
ทางเทคนิคคุณอ้วนจบ
อ่ะทางเทคนิคให้จบก่อนนะ
จบก่อน
นะครับ ทางเทคนิควันนี้คุณแชมป์แนะนำทิสโก้นะครับ แนวต้าน เจ็ดสิบห้า แนวรับ เจ็ดสิบสองบาทห้าสิบ แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า
ครับ
เจ็ดสิบบาทห้าสิบ ตังค์ ตัวนี้ก็ yield play แหละนะครับ
ครับ
แล้วก็รอเรื่องรอเรื่องของผล stress test นะครับ ปันผลเนี่ยคาดว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าสูงทีเดียวสำหรับทิสโก้นะครับ
ครับ